อ๋อ คนจากกองร้อยรีวิวหนูครับตอนนี้ อ๋อ ซูมที่ที่ของก่อน
อืม
ซูมที่ของก่อน แพ็คมาเป็นไงมันจากกองร้อย
อืมแพ็คมาแน่นหนาอย่างดี
แน่นหนาแน่นหนาอย่างดี
อืมยังเย็นอยู่เลย
ยังเอียดอยู่
โอ้สุญญากาศมาอย่างดีครับ
หนูหนูครับหนูบรรยากาศครับ
อุ้ย สด
สดสดสดแน่นอน
แน่นอน ไหนน้ำแข็งยังก่อนน้ำแข็งยังก่อหนูอยู่เลยเนี่ย
เอ อ
โอ้แน่นอนแน่นอนโอ้ตัวใหญ่ใช้ได้ตัวกำลังกิน
หนูนาไอ้หนูพุกหนูพุกพ่อประเสริฐ จากฟาร์มพ่อประเสริฐ
ตัวกำลังกินตัวกำลังกิน
กำลังกินครับ
ตัวละครึ่งกิโล
ไม่ใช่ไอ้สองตัวโลสองตัวโล
ใช่ไหม อ่าสองตัวโลตัวละครึ่งกิโล
อ่าตัวละครึ่งกิโล
สี่ตัว
สี่ตัว
เท่าไหร่นะกี่บาทนะ
อ่าหกร้อยยี่สิบบาท
เออเยอะกว่าเนี่ย
อืม
เขาจะยังไงความไหม
โอเค
ทำมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมเลย
แล้วพร้อมพร้อมเรียบร้อยแล้ว
อะไรครับย่างไหมอยากกินย่าง
ย่างนะ
น่ากินน่ากินน่ากิน
เออน่ากินไหมจากร้อย
เดี๋ยวแน่นตับ
กดไลค์ที่กดไลค์ที่กดไลค์ไลค์ไลค์เยี่ยม
จากร้อยจ่ายตังค์ไป จ่ายตังค์ไปจากร้อยจ่ายตังค์ไป
มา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 
จากร้อยจะตังก่อนเลย
เอาตังค์กับยาไว้นะ
เออ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
แม่
โอ้ทำอะไรกินเนี่ยวันนี้
วันนี้วันนี้คั่วคั่วหนูคั่วหนู
ว่าหนู หนูผุกเหรอ
พี่จ๋า
หนูพุกโอ้
เขาเขา
หนูพุกครับ
พี่ขาเอาหนูไหม
พี่ขาหนูไหมคะพี่ขาหนูไหมคะ
พี่หนู พี่ขาหนูไหมคะ
ไม่เอาครับ มีครอบครัวแล้ว
โอ้ยนางอย่าพูดอย่างนั้น
มีครอบ
อีนางไม่พูดอย่างนั้นเลย
มีครอบครัวแล้วไม่สนใจหรอกเออ
อ่าไม่สนใจหรอกคะ เดี๋ยวไปเอาเนวี่หมอแคนไปก่อนนะคะ
มือนี้คั่วหนู
มือนี้คั่วหน
วันนี้ผัดครับผัด
ู หนูพุกครับหนูพุก
หัวหน้าบอกให้ผัด
อุ้ยโอ้ยกระดูก้แม่ง
โอ หนูพุกความ
กระดูกยังกรอบ
กรอบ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 
หึ
อ๋อแล้ว
ฟาบตัดหางฟาบโอ้โห
อืม
อันนี้ข้อหนูนะคะ เฮ้ยมันดิ้นได้มันดิ้นได้
เฮ้ยเฮ้ยยังยังเป็นอยู่เลยหางยังสะบัดผิวอยู่เลย
ยัง
มันหางยิงตกไหม
เออผิวเป็นหางจิ้งจกตุ๊กแกเลยอ่ะ
ขอบขอบขอบ
อันนี้ข้าว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวคุณน่าได้เลียมือแน่วันนี้
อันนี้ข้าวหน้าหนูนะอันนี้ข้าวหน้าหนู
อาเตี้ยวผักเตี้ยว
ทุกอย่างพร้อม
ดูว่าจะอร่อยไหมใช่ไหม แน่นอนครับแน่นอน ครับครับครับพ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 ับ
เออจะได้ตัดผมได้
บ่ายทำอะไรเนี่ยบ่าย
ลาบ
ฉับฉับฉับ
บ่ายทำลาบเหรอ
วันที่ดีสุด
กะเพราหนูหรืออะไรผัดเผ็ดหนูใช่ไหมครูครูแปะ
เอาครับ
กะเพราโอ้โห แน่นอนจริงพ่อครัวเรา
กะเพราสดจากข้างข้างกองร้อย
งานของร้อยเท่านั้น
พริกกระเทียม
นี่กระเทียม ย่างหนูเหรอครับโอ้ย ย่างหนูวันนี้รายการเมนูย่างหนูพุก แน่นอนแน่นอน อ๋อย่างหนูครับครูโอ๊ตย่างหนูครับ
นะ ใช่ย่างหนูย่างหนู
โอ้
มือนี้ย่างหนู
เป็นดุกดิกดุกดิกอ๋อดุกดิกดุกอยู่เลยอ่ะ
ถ้าปานนั่นก็โอ้เกินหลอนแล้ว
พี่ขาเอาหนูไหม
พี่ขาหนูไหมครับพี่ขาหนูไหมคะโอ้อีนางมึงจะพูดอย่างนั้น หนูอย่างนี้ ไม่ใช่หนู
พี่ขาเอาหนูไหม
อ่าหนูหนูหนูอ่าหัวดูสิ อ่า อ๋อ อ่าดุกดิกดุกดิกย่างอร่อยอร่อยหอมกิมเกลียม หนูพุกหนูพุกอ่า
พริกได้แล้วครู
อืม
เอาช้อน
โอ้โหเกรียมเลยอ่ะ อือหือ อือหือน่าอร่อยนะ อืม ปุ๊บ
ผิดผิดด้านนะ สลับหาง
โอ้โหสลับข้าง น่าอร่อยนะครูนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ๋อ ครูฝึกครับครูฝึกเว้นว่างจากการฝึกทำไงครับครู ย่างหนูกินเนาะ
หาข้าวกิน จับหนูกิน
จับหนูกิน
สั่งหนูครู
เออ
หนูได้หนูหนูพ่อเสิร์ช
หนูประเสริฐอะไรแล้วโอ้โห แน่นอนแน่นอน ฝึกทหารเหนื่อยๆแล้วก็มาทำย่างหนูกินกันนะครูนะ อ่า
นี่แหละเพิ่มพลังเพิ่มพลัง
พอพอพอพลังอาหารป่าอาหารป่า
เพิ่มพลัง ภูมินาถคอหางครับ
อาหารป่า อ๋อแน่นอนนะครู อืมเกรียมดีนะโอ้โห เหมือนไก่ย่างเลย
อืม
เรียกหนูพุกหนูพุก
เอาไก่ย่างไว้แรกก็ไม่ยอม
อ่าไม่ได้ไก่ย่างเอ้ยจากฟาร์มไหนเออจากฟาร์มไหนเนี่ย ฮะ
ฟาร์มพ่อเสิร์ช
อ๋อเสิร์ช
ขอนแก่น
อ๋อ พ่อตาใครกันไม่รู้
พ่อตาพ่อตาเพื่อนผม
<laughs>
พ่อตาเพื่อนผม
เออเยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่า
พ่อเสิร์ชขอนแก่นฟาร์มหนูพุก
พ่อเสิร์ชขอนแก่นฟาร์มหนูพุก แน่นอนนะฟาร์มนี้แน่นอนนะ
โอ้แน่นอนหนูเนื้อแน่น
โอเคครับแน่น เริ่มหั่นใส่จานแล้วครับ ครูแปะอร่อยไหมครับครูแปะ อ๋อ
หางหนู
สุดยอดสุดยอด อ๋อเรียงใส่จานมองคนเปิดว่าไก่ย่างไม่ใช่นะครับ หนูนาหนูพุกย่างครับ
หนูนาอร่อย
โอ้โหแน่นอนครับ
หมักพริกไทย
มาพริกไทยนะครับอืมแน่นอนแน่นอน
หนูพ่อเสิร์ชเมืองขอนแก่น
อืม
หนูพุก
ไล่อย่างงูไล่อย่างงูนี่
ร้อยเทลาว
ไล่ไล่ราวไล่ราว ปกปกปก ผู้ฝึก แน่นอนครับผู้ฝึกจ่าร้อย
เอ๊ะเดี๋ยวกินเนี่ย อืม
อร่อยไหมครับผู้ฝึกจ่าร้อย เยี่ยม
ลาย
อ๋อแน่นอนนะผู้ฝึกร้อยสองมีความสุขมากครับตอนนี้
เอ้ ย มากินข้าวกินข้าว
ฝึกทหารแบบมีความสุข
เฮ้
<laughs> มาจากร้อยลองชิมไหมมาจากร้อย
ย ไอ้
เอ้า
คืออะไรนะ
เด็กหีบเด็กหีบ
ทุบเลย
แต่แอบคายนะ
อืม
อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มา
สุดยอดสุดยอด
ดิวยกขึ้นมาแล้ว
เออ
มี โอ้เกือบแห้งไปแล้ว
คุณติวก็มาเอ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 า คุณน้าหน่อยคุณน้าหน่อย
ไอ้ผาไง บอกว่าไก่เรื่อยๆว่าเขา
ไล่อย่างหูไล่อย่างหูวะ
ขอตับนะ
อย่าไปสา
ผู้แป๊กกดไลค์แค่นึง
โอ้
เยี่ยมสองนิ้วบาทนะ
ไม่หวานไม่หวานน้ำจิ้ม
ไม่ซื้อหมูหันมากินเนี่ย เอาไม่กินข้าวกันเหรอ
โอ้แน่นอนแน่นอน
ตัวเล็กนะ เดี๋ยว
อุ้ยอะไรครับเนี่ย
ยอด
โอ้โห
ตัวใหญ่
สุดยอดสุดยอด เยี่ยม
ว่าแล้วทำไม
อื
เนี่ยมากินนะมากินเดี๋ยวเอามาก่อน
ม อืมอืม เยี่ยม
เอาสัตว์หีบเลยกู
อร่อยอร่อยอร่อย
อย่ามาหัดกินอย่ามาหัดกิน
อืม
เมื่อกี้กินไม่เป็นอย่ามาหัดอย่ามาลองไม่เอา
คุณนาฏคนกรุงเทพปะเนี่ยคนกรุงเทพ นายคุณนาฏคนกรุงเทพปะเนี่ยโอ้ น้องเป่งกรุงเทพ
เชื่อปลาไหลผัด อืม
ปลาไหลมาผัดหาปลาปลาไหลที่นี่หายากอยู่